และในที่สุดเนี่ยผมก็มีทรัพยากรครบสักทีนะท่านผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยจะมาทดสอบการคราฟเบ็ดครั้งแรกของผมกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เบ็ดที่ดีมาก แต่ก็เป็นเบ็ดคราฟอันแรกของผมนั่นเอง ท่าน <laughs> ผู้ชม โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมขอมาดูก่อนแล้วกันนะฮะว่าแต่ละวัตถุดิบเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง แต่ต้องบอกว่าแต่ละเบ็ดสิ มันต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งเรามาดูกันที่เบ็ดแรกเนี่ยมันต้องใช้ในส่วนของ Amethyst นะฮะ เบ็ดที่2เนี่ยต้องใช้ Ruby คือแต่ละเบ็ดเนี่ยจะใช้ทรัพยากรที่แตกต่างกันไปท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาบอกนะฮะว่าทรัพยากรแต่ละชิ้นเนี่ยมันหาได้ที่ไหนบ้างนั่นเอง คือชิ้นแรกเนี่ยมันหาได้ในอุกกาบาตท่านผู้ชม ก็คือเราเนี่ยจะต้องไปซื้อโทเทมอุกกาบาตราคา 70,000 ที่เกาะโลซิลิสเบย์ซึ่งโทเทมเนี่ยจะอยู่ในภูเขาไฟนั่นเองนะฮะ ส่วนชิ้นที่2เนี่ยกิ่งไม้ต้องบอกเลยว่ากิ่งไม้เนี่ยมันจะหาได้ทุกที่ท่านผู้ชมคือหาได้ทุกที่เลย เราเพียงใช้กรงดักปูเนี่ยไปดักตามจุดต่างๆ คือเอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้อะมันได้กิ่งไม้มา เมื่อเราได้กิ่งไม้มานะฮะเราก็เอาไปรีที่เกาะมอสวูดนั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งเกาะแรกเนี่ยผมก็เอาไปรีมานะ เสียเงินหลายแสนพอสมควรแล้วก็กูเหลือเงินอยู่ 60,000 ส่วนชิ้นที่3เนี่ยเป็น Magic Thread ซึ่ง Magic Thread เนี่ยมันจะมี2แบบ มันจะมี Magic Thread แล้วก็มีตัวนี้ท่านผู้ชม Ancient Thread ซึ่ง2อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะหาได้ในกล่องสมบัติ ซึ่งกล่องสมบัติเนี่ยเราจะหาได้ใน Treasure Map นะฮะเนี่ย Treasure Map แบบนี้เลยท่านผู้ชม นี่แบบนี้เลย ซึ่งโอกาสออกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากนะท่านผู้ชมมันออกง่ายอยู่พอสมควรนะฮะโอเคเอาเป็นว่าผมมาคราฟเบ็ดตัวแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งเบ็ดที่ผมจะคราฟได้เนี่ยจะเป็นเบ็ดตัวนี้ท่านผู้ชม Resource for Rod นะฮะซึ่งเบ็ดตัวนี้เนี่ยผมสามารถคราฟได้ <laughs> ซึ่งผมมีไม้ Luna Darkwood แล้วก็มี Amethyst เนี่ยครบแล้ว แล้วก็มีในส่วนของ Magic Thread เนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนั่นเองไหนมาดูซินี่เป็นเบ็ดตัวนี้นะฮะราคาในการคราฟเนี่ยอยู่ที่ 15,000 มาเลยครับมา อุ๊ยได้เปล่า เหมือนจะได้แล้ว <laughs> เหมือนจะได้เบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดแรกโอ้มันคราฟแบบว่าปิ้งเดียวกูได้เบ็ดเลยไหนดูซิอุ๊ยเป็นเบ็ดไม้ไผ่ท่านผู้ชม เรามาดูกันที่ความสามารถของเบ็ดไม้ไผ่กันบ้างนะฮะความสามารถของเบ็ดไม้ไผ่เนี่ยต้องบอกเลยท่านผู้ชมว่ามันก็ไม่ได้ดีไม่ได้เด่นอะไรนะฮะ Raw Speed เนี่ย 15% โชคเนี่ยบวก 20% Control เนี่ยลบ 0.01 ความยืดหยุ่นเนี่ย 0% แล้วก็ตกปลาได้สูงสุดเนี่ย 1,000 กิโลต้องบอกเลยว่า <laughs> แม่งเป็นเบ็ดสะสมชัดๆไม่ได้เป็นเบ็ดที่แบบเอามาใช้นะท่านผู้ชม เรามาดูกันความสามารถด้านล่างกันบ้างมันมีความสามารถไหมวะไม่แน่ใจนะฮะเขาบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพเหยื่อทุกชนิดเป็น2เท่านี่เหยื่อทุกชนิดเป็น2เท่าเพิ่มประสบการณ์นะฮะการตกปลาของคุณเพิ่มประสิทธิภาพในการจับปลาทุกครั้งนั่นเองนี่ นะฮะก็คือเพิ่มแบบประสิทธิภาพเหยื่อเหรออารมณ์แบบว่าถ้าผมใช้ Truffle Worm เนี่ย มันจะจากโชค300มันจะเป็นโชค600ใช่ไหมแล้วก็ ประสิทธิภาพในการจับปลาทุกครั้งเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจท่านผู้ชมว่ามันเป็นยังไงคือเบ็ดมันดีไหมอันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปใช้ดูดีกว่า <chuckles> เราเนี่ยลองไปใช้ดูดีกว่าผมว่านะเราลองตกในจุดนี้ดูดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่าผมเนี่ยยังตกปลาในนี้ไม่ครบนะครับซึ่งในนี้เนี่ยผมขาดอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ไหนๆก็ได้เบ็ดใหม่มาแล้วลองใช้สักหน่อยยังไม่ต้อง Enchant ก็น่าจะไม่เป็นไรมั้งผมขอลองเปลี่ยนเหยื่อดูก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะใช้ Truffle Worm ไปเลยดูสิมันเพิ่มประสิทธิภาพในการจำเหยื่อถึงคูณ2นั่นเองน่าจะโชค600นะ Truffle Worm โอ้โฮโอ้โฮๆๆอันนี้เล็กมาก <chuckles> อย่างเล็กเลยแถมคือโคตรเล็ก ผมคิดว่านะสำหรับมือใหม่เนี่ยถ้ามีเบ็ดนี้ไปเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าผู้เล่นเก่าแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็งั้นๆน่ะมันก็ไม่ได้ดีไม่ได้เด่นอะไรท่านผู้ชมมันแค่หายากเฉยๆเพราะว่ามันต้องไปหาของคราฟมานะและของคราฟมาเนี่ยจริงๆมันหายากนะท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้อุกกาบาตเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูง <chuckles> คือเบ็ดมันจริงๆมันเบ็ดมันไม่แพงแต่คือมันแพงที่โทเทมอุกกาบาตแล้วก็แพงในส่วนของที่เราเนี่ยจะต้องไปรีหาไม้นะครับไม้ Enchant หรือเราเนี่ยจะตกเอาก็ได้แต่ต้องบอกเลยว่าการตกเอาเนี่ยน่าจะได้ยากมากๆนั่นเองสำหรับใครที่ไม่รู้จุดซื้อโทเทมนะเดี๋ยวผมจะพาไปนะท่านผู้ชมเบ็ดนี้ก็ไม่ได้ดีไม่ได้เด่นอะไรนี่หว่าคือมันโชคคูณ2จริงเปล่าวะทุกๆการตกปลาเขาบอกว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพในการตกปลาใช่ไหมคือแบบอันนี้เป็นการตกปลาครั้งที่4ไหมครั้งที่3ครั้งที่4นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่คือรู้สึกว่ากูได้แต่กล่องแต่ตั้งแต่ตกมาผมใช้ Truffle Worm จริงเปล่าวะกูใช้ Truffle Worm ใช่ไหมนี่อันนี้ใช้ Truffle <chuckles> คือกูใช้ Truffle Worm ถูกแล้วไงเออใช้ Truffle Worm นะโชค 20% บวก Truffle Worm เป็นโชค 300% คือก็ถูกแล้วนี่คือรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ได้อะไรเลย <chuckles> มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยว่ะโอ้โฮตัวนี้ก็ได้เป็นกล่องว่ะท่านผู้ชมหรือว่ามันเป็นเบ็ดตกกล่องกันแน่วะคือได้ตั้งแต่ตกมาเนี่ยได้ปลาแค่ครั้งเดียวเออผมลืมไปผมว่าผมจะลองใช้เหยื่อตัว Lapis Crusher ดูท่านผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่าเหยื่อเนี่ยคูณ2ใช่ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองใช้ด้านนอกดูดีกว่านะครับว่าเหยื่อ Lapis เนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีท่านผู้ชมเดี๋ยวออกจากมุมนี้ไปก่อนมาท่านผู้ชมผมจะมาลองใช้ในส่วนของเหยื่อ Lapis ดูนะครับว่ามันจะดีไหม1 2 3เฮ้ยผมว่ามันได้ว่ะท่านผู้ชมผมว่ามันได้เว้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ติดลบเนี่ยมันคูณ2ด้วยหรือเปล่า ไอ้ติดลบนี่ไม่แน่ใจว่ามันคูณ2หรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนว่ามันจะได้นะมันจะเร็วขึ้นเพราะเมื่อกี้เนี่ยกดแค่3ทีเองถ้าคูณ2เหรอ Lapis เนี่ยน่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะ คูณ2เนี่ย lapis เนี่ยจะเป็น 70% นะฮะและไปบวกของในส่วนของเบ็ดอีกก็เป็น 85% นั่นเองท่านผู้ชม มีในส่วนของอะไรที่มันเพิ่มไหม65 70 80เอ้ยเนี่ยอันนี้เป็นเหยื่ออีเวนต์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูทีถ้าเกิดว่าผมเหวี่ยงไปแล้วมันขึ้นติ้งเลยเนี่ยแสดงว่ามันคูณ2จริงๆนะเดี๋ยวดูซิ เฮ้ย เฮ้ยผมว่าเบ็ดนี้มันคูณ2 stack จริงๆว่ะมันคูณ2 stack เหยื่อจริงๆแต่ว่าผมยังตกได้ปลาแบบ กีกี้มากเลย <chuckles> ดูดิ ปลาแบบกีกี้มากทุกคนโอ้โฮรู้สึกไม่คุ้มเท่าไรเลยที่จะ เอามาใช้ <chuckles> เพราะว่าเสียเงินทุนไปกับการรีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโทเทมนะครับโทเทมเนี่ยเราจะต้องไปที่เกาะโลซิลิสนะท่านผู้ชมซึ่งหน้าตาโทเทมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือหน้าตาโทเทมท่านผู้ชมเราจะต้องไปที่เกาะโลซิลิสแล้วก็ไปซื้อที่ปล่องภูเขาไฟนะฮะเมื่อเราเนี่ยมาถึงเกาะโลซิลิสเบย์นะครับผมให้เราเนี่ยขึ้นไปด้านบนได้เลยท่านผู้ชมคือเราเนี่ยไปตรงจุดปล่องภูเขาไฟนะฮะคือโทเทมเนี่ยมันจะขายอยู่ที่นั่นนั่นเองมาครับพี่ผมมาซื้อโทเทม อุกกาบาตตกครับพี่ช่วยบอกทางผมหน่อย คือทางที่เราเนี่ยจะต้องไปก็คือขึ้นไปด้านบนเลยท่านผู้ชมนี่มันจะมีทางมุมนี้เห็นไหมให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไปด้านบน กระโดดไประวังระวังนะฮะคือมันติดไฟนี่เราตายได้เลยนะ <chuckles> คือตกไปก็ม่องได้เลยนะท่านผู้ชมคือระวังนะฮะกระโดดเนี่ย ตรงนี้มุมนี้แล้วก็ขึ้นมามุมนี้ นะฮะแล้วก็ขึ้นไปกระโดดมุมนี้ไปเลยโอเคแล้วก็กระโดดมาทางนี้นะฮะ นี่มันจะมีทางให้กระโดดมุมนี้เราก็กระโดดไปฮะกระโดดระวังระวังนะท่านผู้ชม คือมันอันตรายอยู่พอสมควรเฮ้ยนี่ๆระวังอย่าโดนนะ ไอ้ลาวาอันเนี้ยผมโดนแล้วแม่งตัวติดไฟเลย นี่โทเทมก็จะขายอยู่ตรงนี้นะอ๋ออันละ 75,000 บาท ซึ่งเมื่อเราเนี่ยซื้อมาเรียบร้อยแล้วโทเทมเนี่ยจะสามารถใช้ได้เวลาไหนก็ได้ท่านผู้ชมคือโทเทมเนี่ยมันใช้ตอนไหนก็ได้แต่ว่าอุกกาบาตเนี่ยจะไปตกในเกาะใหม่เท่านั้นนะฮะคืออุกกาบาตเนี่ยจะไปตกที่เกาะ Ancient Isle เท่านั้นนั่นเองคือต่อให้ผมเนี่ยจะใช้โทเทมที่นี่อุกกาบาตเนี่ยก็จะไปตกที่เกาะใหม่เท่านั้นนั่นเองนะท่านผู้ชมเมื่อเราเนี่ยมาถึงเกาะแล้วนะท่านผู้ชมเราเนี่ยเดินมาทางด้านนี้ซึ่งตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้อุกกาบาตมันจะตกตรงนี้นะฮะเราก็ถือโทเทมเลยโทเทมที่เราเนี่ยทำการซื้อมานั่นเองเป็นโทเทมอันนี้ นะฮะอันนี้ กดใช้เลยท่านผู้ชม นี่ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ถอยออกมาห่างๆจากไอ้ตรงนี้ <chuckles> ไม่งั้นเนี่ยมันจะตกลงมาทับหัวได้นะฮะแล้วประเด็นคือกูตายด้วยเพราะกูเคยเจอแล้วโอ๊ยมันมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม นี่พยายามอย่าไปยืนตรงนี้นะถ้ายืนเนี่ยแบบม่องได้เลยนะแบบเกิดใหม่ต่างโลกเลยนะท่านผู้ชม ระวังนะเฮ้ยอันนี้ได้อะไรอะโอปอเหรอ เฮ้ย ของดี โห โอปอนานๆทีจะเจอ <chuckles> คือต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมว่าไอ้อุกกาบาตเนี่ยมันจะสุ่มแร่มาให้เรานะฮะ คือแร่แต่ละครั้งที่มันสุ่มมาบางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็ต้องลุ้นดวงเอานะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ